สวัสดีค่ะนะคะ
หลานค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ
วันนี้ เราจะมีเมนูนะคะ ขี้เหล็กเนาะ
เนี่ยเราต้องเอายอด
เนี่ยอ่อนๆแบบนี้มา
แต่แม่พี่บ่าวนุบอกว่าไอ้ต้น
มันอันสำหรับขี้เหล็กเนาะนะคะก็จะมีต้นแซบต้นโบแซบเด้อ
เก็บได้สิบ่อยเอา
ฮะนี่เอายอดแค่นี้เด้อไม่ต้องเอาใบแก่เด้อ แมนโอ้อันเอามาอันงานที่3ที่4เนี่ยก็ได้ จักหน่อยนี่ไหมเพราะว่าตัวนี้เราก็รูดได้ หนูทักหนูเก็บเป็นไหม ว่าวัยรุ่นทำอะไรกันเอ่ยนะ ยายอยู่ยาเต้ ยายอยู่ยา เอา สำหรับอ่อมขี้เหล็กก็เป็นเมนูชั้นเลิศเนาะ มา เอาถุงมา เดี๋ยวเอาถุงมาถุงนี้ นี่ละ
นี่นะ เฮ้ย ดูแล้ว นี่นะนะ เฮ้ย จะขอดูแล้ว
หนูจะเอาใบแก่สิลูก เอาใบอ่อนๆมันไม่เห็นคุณนายมุก ไม่ต้องเดินเข้ามานะมันรก ตาไม่ต้อง
กล้าเก็บเป็นไหมลูก
เดินตุ้งตาแกเอาใบแก่
กล้าไปเก็บเอาอะไรไปแก่ครับ
เดี๋ยวเราจะได้มีการ
โน่เต็มหมดเลย
เดี๋ยวเราจะมีการคัดสรรต่อเนาะนะคะเอากลับบ้าน วันนี้แกงอร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะ
แซ่บขับ
มาให้แม่
แซ่บไหม
มาให้ยายกินด้วย ตาไม่ต้องเข้ามาอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องเข้ามา
นี่มาเก็บ
ไปหาพ่อไปถอยไปด้านโน้น
ผักพ่อหน่อยแล้ว
คนหน่อยแห้งหกแห้งหมุน
รองเท้าคู่ พอดีไม่อยากใส่ อันนี้
ใส่คู่ไหนก็บอกคือคู่นี้เนาะนะคะ
มาใส่
หมอลำ นั่นไงใช่คุณยายไหมน่ะ
ที่เหลือ
ในบ้านนู่น อ่ะเอาถุงมาใส่กับแม่เลย ถุง ขอถุงเนี่ยโอ้ย สีเหลี่ยวบ่นอนมันนี่
ค่ะนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับคุณพัฒนาวันนะครับผม
เปลี่ยนแล้วนะ
เอาอีก
ครับ ต้มสองน้ำเด้อพี่หนูเล็กบอก
ติ๊กได้ไง
แมนค่ะต้มแล้วก็เย็นน้ำเนาะ
นี่มา
ต้มเย็นน้ำแม่นบ่พี่หนูเล็ก
แมนเอาแกงเป็นยู เดี๋ยวทำให้กิน ลูกอีสานนี่พระเจ้าลูกอีสานมา แต่เขาว่ากับข้าวไทยทำไม่เป็นนะคะ พัดทอดเดี๋ยวไม่ค่อยเก่ง น่าจะหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว นะคะขอบคุณทั้ง10ท่านเลยค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ สำหรับอาหารอีสานเนาะ แม่นแล้วถ้าแถวบ้านใส่ข้าวเบื่อใบยะนางแม่นเล็กใส่ข้าวเบื่อหลายๆจักหน่อยเนาะตำนะคะย่องน้ำยะนางคนๆโอ้ย สุกหูก็บ่ออกนะคะ อย่างเช่นเราก็จะใส่หนังเค็มด้วยนะคะคุณอุ้ม
อันนี้เขาก็จะเอามาปั่นนี่แม่กินน้ำเด้อ
แมนนะคะอันนี้คือเก็บไปเยอะนะคะเราจะทำเผื่อแม่พี่บ่าวนกด้วยเนาะเพราะวันนั้นแม่ก็บอกว่าทำมาให้แม่กินด้วยนะคะเอา ถุงอยู่กับน้องหน่อย
มุกตา อันนี้ใส่ลูก ไปฝั่งพุ้นยังไม่เก็บเลย
ฝั่งไหน
ฝั่งพุ้น
ฝั่งไหน
ฝั่งพุ้น
ไป คนน้อยเดิน
ไปฟู
ไปเดิน เจ้าของเบิ่งทางเจ้าไม่ต้องเบิ่งค่อย
เนียมกล้องนะครับผม
ไปฟู
แต่ไม่ดูทางเนาะนะครับผม
ไปฟู
ใส่ คุณบ่ คุณมั้งคุณของต้นคุณ
ไปฟู
วิถีชาวบ้านเนาะถ้ามีพักขี้คมพักอันนั้นพักอันนี้โอ้ยนะคะพักบอกพักแว่นนะสิเอาสิไปหาพา FC ไปเก็บ
เพื่อนอยู่แถวบ้านเนาะ
นะคะ
ผักกระแยง
พักพอกพัก
น้ำพงน้าเนี่ยบ่อึด
เดิน มา สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ขอบคุณคุณณัฐยานะคะ ใช่ไหมคะณัฐยาเนาะขอบคุณค่ะนะคะขอบคุณทั้ง13ท่านเลยนะคะ นะคะ อัน เราก็ขึ้นได้เนาะนะคะเพราะว่าเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ไปเอาขี้เหล็กมาแกงก็น่านะคะ เป็นเมนูที่ไม่ได้กินนานแล้วนะคะ อยู่กทมก็จะกินแบบต้มเบิดใบเนาะเบิดใบก็เบิดใบอีหลีนะคะใบแก่ก็ต้มนะคะก็แบบว่ากินยากลำบากนิดนึงเนาะนะคะเพราะว่า โอ้เอ็ดบ่เป็นพี่หนูเด็ก แล้วก็ไม่ค่อยชอบเมนูแบบแกงใส่กะทินะคะ เอาให้พ่อใส่ไปเอาถุงให้พ่อ
แต่ว่าเราต้มมาแล้วมันได้หน่อยเดียวเองนะเนี่ย
แมนเอาลายเลยสองต้นนี่แหละ มันจะได้จะประมาณ2-3ถ้วย ไหน ต้นไหนอันนั้นมันต้นยาง <laughs> มันมุตาชีพต้นนู้นนะคะ นั่นมันต้นยาง เห็นไหม อุ้ยไม่ได้ไม่ได้นั่นมันต้นยาง มันไปนี่อีกต้นหนึ่งข้างๆพ่อเห็นไหมให้พ่อเก็บก็พอเราไม่ต้องเข้าไปวุ่นวาย ยิ่งเยอะก็ยิ่งเลอะประสบการณ์ <laughs> อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่เก็บกันนะ
ถือไว้ถือไว้น้องอ่ะเป็นคนถืออ่ะไม่ต้องพูดเยอะคนถืออ่ะ
จะไม่มีด้วย
อาหารนะคะวันนี้
อร่อยเจ็บมาก
ไม่มียุงอ่ะคุณแม่เพราะว่า
เลย เจ็บมากเลยมากเจ็บมาก
เมื่อวานฝนตกไหม
ไม่รู้ ถ้าเราแกงใส่
เพราะว่าบ้านเราฝนตกไม่แรงนะคะ
ถ้าเราแกงกกอกแรงอยู่
มา
ถ้าเราแกงใส่กระดูกหมูมันจะอร่อยมันจะมันออกมัน
ใช่ค่ะ
น้ำไหลมากเลย
ไม่กระดูกหมูก็หมูสามชั้นเนาะ นะคะก็จะออกมันๆนะคะ โอ้ย แซ่บบัดนี้นะคะแกงขี้เหล็กหมอนี่แซ่บแซ่บ <laughs>
เจมนูนั้น
อะไรลูก
เจมนู
อันนี้อยู่ก่อนเข้าวัดเนาะนะคะข้างๆบ้านแม่พี่หนกนะคะ
มันรถจะไม่มีด้วย
โอ้ยเจ้าก่อน พี่สั่ง
รถ
รถอ๋อไม่เป็นไรลูก รถเราจอดไว้ตรงนั้นไม่เป็นไร
จอดได้
จะได้
ว้าว
อะไรนะ
ยายยายดิลม
มันจะล้มนะคะกองเชียร์ยืนข้างนะคะ
ดู
นะ
หนูไหมนะ
โนโนไม่นะ <laughs> เฮ้ยเนาะ มุกตานะคะ ได้เยอะแล้วบอกพ่อสิ
บินบินบิน
แต่ว่าถ้าเราไปเอาก้านเนาะ
บินบินบิ น
นะคะเอาก้านเอาอะไรออกนะคะ
บินบิน
ว่ามันมาต้มบะหมี่ได้นะคะ
บิน
เราก็จะไปเอาก้านเอาอะไรออกอีกนะคะให้เหลือแค่ใบนะกับยอดนะคะ
ตกแล้วเนี่ยคุย ตกตกคุย
เป็นอย่าง
ไม่ได้กินเถอะ อย่านะ
นะคะ